สวัสดีค่ะ พบกันในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โดยคุณครูวินิตาสร้อยเพชรประภา และคุณครูพนิดานาสุริวงศ์นะคะ วิชาภาษาไทยวันนี้สอนโดยคุณครูพนิดานาสุริวงศ์ค่ะ เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ เตรียมตัวเรียนวิชาภาษาไทยวันที่ 24 มกราคม เราจะเรียนแบบฝึกหัดตามตัวชี้วัด แบบฝึกการอ่านคำใหม่ คำยาก คำพื้นฐาน แบบฝึกเขียนตามคำบอกค่ะ เขียนตามคำบอกครั้งนี้นะคะ เป็นคัดลายมือนะคะ ครั้งที่ 30 วันที่ 24 มกราคมนะคะ เขียนคำที่ 291 ถึงคำที่ 300 ค่ะนักเรียน ให้นักเรียนเขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ เนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ เกี่ยวกับการอ่านนะคะ เราเรียนกันไปหมดแล้ว การอ่านออกเสียงบทร้อยแก้ว การอ่านออกเสียงบทร้อยกองนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องมารยาทในการอ่านนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยค่ะ เรียนเรื่องมารยาทในการอ่านนะคะนักเรียน เมื่อนักเรียนเรียนจบแล้วนะคะ นักเรียนต้องมีมารยาทในการอ่านค่ะ มาดูมารยาทในการอ่านก่อนนะคะ มารยาทในการอ่านเป็นสิ่งสำคัญ เพราะแสดงถึงการเป็นผู้มีวัฒนธรรม และอุปนิสัยที่ดีในการอ่าน รวมทั้งทำให้การอ่านนั้นมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นค่ะ มารยาทที่ดีในการอ่านนะคะ มีดังนี้ค่ะนักเรียน 1. อ่านหนังสือให้ถูกกาลเทศะ ไม่อ่านในเวลาที่ไม่ควรอ่าน เช่นยังไงคะ เช่นการอ่านการ์ตูนในห้องเรียน 2. ไม่อ่านเสียงดังรบกวนผู้อื่น เรามาดูข้อ 3 ค่ะ ข้อ 3 นะคะ ไม่ควรแย่งอ่าน หรือชะโงกหน้าไปอ่านในขณะที่ผู้อื่นกำลังอ่านอยู่ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 4 เราจะไม่อ่านสิ่งที่เป็นงานเขียนส่วนตัวของผู้อื่นก่อนได้รับอนุญาต เช่น จดหมาย บันทึกส่วนตัว หรือเอกสารส่วนตัวอื่นๆนะคะ ต่อไปข้อที่ 5 ค่ะ ไม่ควรทำสิ่งอื่นในขณะที่อ่านหนังสือ เช่นการฟังเพลง การดูโทรทัศน์ การเล่นกัน หรือรับประทานอาหาร เพราะจะทำให้ไม่ได้รับประโยชน์จากการอ่านเต็มที่ค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ 6 ค่ะ เราไม่ทำลายหนังสือ ใช้หนังสือด้วยความระมัดระวังนะคะ ข้อที่ 7 ค่ะ หากเรายืมหนังสือมาอ่าน ต้องรักษาอย่างดี และส่งคืนตามกำหนดเวลา หรือทันทีเมื่ออ่านจบ ข้อที่ 7 นะคะ ในกรณีที่โรงเรียนเราสามารถเปิดเรียนได้ค่ะ เราก็จะมีห้องสมุดให้เด็กๆไปยืมหนังสือมาอ่าน อันนี้พูดถึงในกรณีที่เราเปิดเรียนนะคะ ต่อไปค่ะนักเรียน คุณครูจะมีเนื้อหาของการอ่านบทร้อยแก้ว แล้วก็มารยาทในการอ่านเป็นวิดีโอนะคะ มาให้นักเรียนทบทวนด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมวิดีโอกันนะคะ
การอ่านร้อยแก้วและมารยาทในการอ่าน สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการอ่านร้อยแก้วและมารยาทในการอ่านกันนะครับ ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มเรียนรู้เรื่องการอ่านร้อยแก้วกันก่อนดีกว่าครับ การอ่านร้อยแก้วหมายถึงการอ่านข้อเขียนที่นำคำมาเรียบเรียงเป็นข้อความหรือเรื่องราว ซึ่งมีแบบต่างๆ เช่น พรรณนา อธิบาย คำสั่ง ข้อแนะนำ เป็นต้น ต่อไปเรามาดูข้อปฏิบัติในการอ่านร้อยแก้วกันบ้างดีกว่าครับ การอ่านร้อยแก้วอ่านได้ทั้งอ่านออกเสียงและอ่านในใจนะ มีข้อควรปฏิบัติดังนี้ครับ 1. อ่านคำให้ถูกต้องตามอักขระวิธี เช่นคำผสม คำควบกล้ำ อักษรนำ คำพ้อง คำที่มีรอหัน 2. อ่านออกเสียงพยัญชนะให้ชัดเจน โดยเฉพาะคำที่มีรอเรือ ลอลิง และคำควบกล้ำ 3. อ่านคล่องไม่ติดตะกุกตะกักหรือหยุดชะงัก โดยพยายามใช้วิธีกวาดสายตาล่วงหน้าไปก่อน และอ่านออกเสียงตามหลัง 4. เว้นจังหวะวรรคตอนให้ถูกต้อง รู้จักเน้นคำเพื่อไม่ให้เข้าใจความหมายผิดไป 5. อ่านออกเสียงแบบพูด บางครั้งอาจต้องใช้น้ำเสียงและแสดงอารมณ์ตามเนื้อเรื่อง 6. เน้นท่าทางในการอ่าน อ่านออกเสียงให้ถูกต้อง เช่น การจับหนังสือ ระยะการวางหนังสือห่างจากสายตา ท่ายืน การมองผู้ฟัง เป็นต้น 7. เข้าใจความหมายของข้อความที่อ่าน โดยจับใจความสำคัญ สรุปความอธิบายรายละเอียด หรือแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับข้อความที่อ่าน เมื่อนักเรียนได้เรียนรู้ถึงข้อปฏิบัติในการอ่านร้อยแก้วกันไปแล้ว ต่อไปเรามารู้จักกับปัจจัยสำคัญของการอ่านร้อยแก้วกันบ้างดีกว่าครับ ปัจจัยสำคัญของการอ่านร้อยแก้วมีดังต่อไปนี้ เริ่มจาก ความเข้าใจสาระของบทอ่าน ก่อนจะอ่านให้ผู้อื่นฟัง เราต้องอ่านข้อความนั้นให้เข้าใจเนื้อหาถ่องแท้เสียก่อน เพื่อจะได้ปรับน้ำเสียงและกิริยาอาการให้สอดคล้องกับบทอ่าน และสามารถออกเสียงคำทุกคำให้ถูกต้องชัดเจน ปัจจัยสำคัญข้อต่อไปคือ ความพร้อมทางร่างกายและจิตใจ ผู้ที่สามารถอ่านได้น่าฟังจะต้องเป็นผู้ที่มีสุขภาพดี คือไม่เหน็ดเหนื่อยไม่อิดโรย ไม่ว้าวุ่นสับสนหรือตื่นเต้นจนเกินไป
ข้อแนะนำที่ทำให้การอ่านไม่ว้าวุ่น สับสน หรือตื่นเต้นมีดังนี้ การอ่านชื่อเฉพาะหรือถ้อยคำที่แปลกหูต้องอ่านช้าๆ และชัดถ้อยชัดคำ ฝึกอ่านออกเสียงคำที่ออกเสียงยากไว้ก่อน ทำเครื่องหมายเพื่อช่วยในการอ่านเว้นวรรคตอนให้ถูกต้อง ถ้าต้นฉบับที่อ่านเป็นลายมือเขียนของผู้อ่านเองต้องเขียนตัวโต ชัดเจน และเป็นระเบียบเพื่อให้อ่านง่าย ปัจจัยสำคัญข้อต่อไปคือ
การใช้เสียงให้มีประสิทธิภาพควรคำนึงถึงอัตราเร็ว ความดัง ระดับเสียงสูงต่ำ และคุณภาพของเสียงดังนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคุณภาพของเสียงประกอบด้วยอะไรบ้าง คุณภาพของเสียงประกอบด้วย อัตราเร็วในการเปล่งเสียง การอ่านช้าหรือเร็วนั้นขึ้นอยู่กับเนื้อหาของบทอ่าน เรื่องที่เข้าใจง่ายอาจอ่านให้เร็วกว่าเรื่องที่เข้าใจยาก ความดังในการเปล่งเสียงขึ้นอยู่กับจำนวนผู้ฟังและสถานที่เป็นสำคัญ ข้อสำคัญไม่ต้องตะโกน นอกจากนี้ควรเน้นเสียงหรือบังคับความดังของเสียงให้สอดคล้องกับความหมาย และความรู้สึกที่มีอยู่ในบทอ่านด้วย ระดับความสูงต่ำของเสียงควรปรับระดับเสียงให้สอดคล้องกับความหมายของข้อความ ถ้าใช้ระดับเสียงเดียวกันตลอด เช่น เสียงสูงตลอด ผู้ฟังจะรู้สึกเหนื่อย เสียงต่ำตลอด ผู้ฟังจะรู้สึกเบื่อหน่าย ง่วงนอน
และสุดท้ายคือ คุณภาพของเสียง แต่ละคนมีคุณภาพเสียงต่างกัน ตามปกติคุณภาพของเสียงขึ้นอยู่กับอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับการเปล่งเสียงและอารมณ์ เช่น โกรธ เศร้า เสียงอาจสั่นพร่าแปลกไปจากเดิม การปรับปรุงคุณภาพของเสียง จึงต้องพยายามถนอมและรักษาอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับการเปล่งเสียงให้มีสุขภาพดีและต้องรักษาสุขภาพจิตให้ดีด้วย
นักเรียนครับ ต่อไปเราจะมาเรียนรู้เรื่องมารยาทในการอ่านกันต่อเลยนะครับ มารยาทในการอ่านมีดังต่อไปนี้ ข้อ 1 ไม่อ่านเสียงดังรบกวนผู้อื่น ข้อ 2 ไม่เล่นกันในขณะที่อ่าน ข้อ 3 วางท่าทางที่ถูกต้อง เหมาะสมขณะอ่าน ข้อ 4 ไม่ทำลายหนังสือหรือทำหนังสือชำรุด ข้อ 5 ไม่ควรแย่งหนังสือหรือชะโงกหน้าไปยังหนังสือขณะที่ผู้อื่นกำลังอ่านอยู่ นักเรียนรู้ไหมครับว่าการเสริมสร้างลักษณะนิสัยรักการอ่านสามารถทำได้อย่างไร ในนักเรียนคนใดช่วยครูบอกได้บ้างครับ ผมครับครู การเสริมสร้างลักษณะนิสัยรักการอ่านสามารถทำได้ดังนี้ครับ เริ่มจากรักการอ่าน โดยให้เราสร้างความรู้สึกว่าหนังสือเป็นเพื่อนที่ดีมีคุณค่า หากได้อ่านย่อมทวีประโยชน์ต่อตนเอง ผู้ที่รักการอ่านมักจะประสบความสำเร็จในชีวิตครับ ผมขอตอบครับครู การสร้างนิสัยใฝ่รู้ให้มีความกระตือรือร้นที่จะแสวงหาความรู้อยู่เสมอ ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน เพราะความรู้ดังกล่าวจะช่วยเสริมสร้างให้เราเป็นคนรอบรู้ครับ
หนูขอตอบค่ะครู การเตรียมความพร้อม คือควรเตรียมความพร้อมของตนเองว่ามีมากน้อยเพียงใด ความพร้อมดังกล่าวนี้ได้แก่ ความพร้อมทางกาย คือสุขภาพดี ไม่มีปัญหาด้านสายตา ความพร้อมทางใจ คือมีเหตุผลแน่ชัดว่าอ่านสารนี้เพื่ออะไร เพื่อความรู้ เพื่อสอบ หรือเหตุผลอื่นๆ จากนั้นจึงอ่านอย่างมีสมาธิและปราศจากความกังวลใดๆ ความพร้อมทางสภาพแวดล้อม คือเลือกสถานที่ในการอ่านที่เหมาะสม บรรยากาศดี มีแสงสว่างเพียงพอ
ผมขอตอบครับครู การจัดสรรเวลาในการศึกษาค้นคว้า คือมีการแบ่งเวลาสำหรับศึกษาค้นคว้าและพัฒนาตนเอง ควรกำหนดเวลาสำหรับอ่านหนังสือ และทบทวนบทเรียน ฝึกจนเคยชินเป็นนิสัยครับ
หนูขอตอบค่ะครู และสุดท้ายของการเสริมสร้างลักษณะนิสัยรักการอ่าน ก็คือการนำความรู้มาใช้ให้เกิดประโยชน์ โดยการนำความรู้ที่เราได้จากการศึกษาค้นคว้า มาใช้ให้เกิดประโยชน์ทั้งในการเรียนและในชีวิตประจำวัน เพราะยิ่งนำความรู้มาใช้มากเพียงใด ก็จะกระตุ้นให้เกิดความรู้ใหม่ๆ เพิ่มเติมมากขึ้นในภายหลังค่ะ
นักเรียนรู้ไหมครับว่าการฝึกนิสัยรักการอ่านจะช่วยให้นักเรียนเป็นนักอ่านที่ดี และประสบความสำเร็จในชีวิตได้ ดังนั้นนักเรียนจึงควรเริ่มต้นฝึกฝนโดยไม่ท้อถอยด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกับครูได้ใหม่ สวัสดีครับ
ค่ะนักเรียนเมื่อเราเรียนเรื่องมารยาทในการอ่านไปแล้วนะคะ งานที่คุณครูจะสั่งนะคะ เป็นหน้าที่ 10 นะคะ ให้นักเรียนทำมารยาทในการอ่านนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ